นี่คือสคริปต์ Project Spectrum 8.0 โดยที่เรามีฟังก์ชัน auto ตกปลาโดยใช้ AI กันนะครับทุกคน คุณไม่ต้องจับเมาส์ไม่ต้องจับคีย์บอร์ด หรือถ้าเป็นมือถือ คุณจะไม่ต้องจับหน้าจอเลยนะครับ โอเค ไปดูกันเลยนี่นะครับผม เปิดไปเรียบร้อยนะครับ คุณสามารถตกปลาได้ทั้งโซนธรรมดาและโซน advance เลยนะครับผมนี่คือผมไม่ได้จับนะ อันนี้คือผมไม่ได้อยู่ที่หน้าจอนะผมอยู่ที่เดสก์ท็อปนะครับ แต่อันนี้ก็คือการใช้การ preview เฉยๆนะครับ นี่นะครับเห็นไหม อันนี้คือมันตกปลาเองเลยนะครับ ดูกันเลยนะครับผม นี่ ปลาเองนะครับ รอสักแป๊บหนึ่งนะทุกคนนะ อันนี้คือคุณสามารถ AFK ได้ทั้งคืนเลยนะครับผม ผมลอง test แล้วนะครับ AFK 10 ชั่วโมงนะครับ ได้ของมา 999 บวกนะครับผม ซึ่งแบบโหดมากๆเลยนะ ไม่หลุดไม่เด้งนะครับ ไม่โดนแบน100%นะครับผม ใครอยากได้สคริปต์ตัวนี้นะครับดูคลิปให้จบนะครับผม แล้วก็ใช้งานไม่เป็นก็ขอให้ดูคลิปให้จบเช่นกันเดียวกันนะครับผม ไปดูกันเลย ท่านแน่กำลังมองหาร้านขายไก่ตันและสินค้าในต่างๆอยู่แล้วสิ ต้องนี่เลยร้าน CPU Farm ร้านที่บริการเกี่ยวกับ map Blox Fruits Toilet Tower Defense All Star Tower Defense และ Pet Simulator 99 นอกจากนั้นยังมีบริการกล่องสุ่มต่างๆในราคาเริ่มต้นแค่ 1 บาทเท่านั้นว่าจะเป็นไก่ตัน unit และตัวละครใน map ต่างๆ และยังมีบริการขายไก่ตันในราคาเริ่มต้นเพียงแค่ 69 บาทเท่านั้น และนอกจากนั้นในอนาคตอาจจะมีราคา 1 บาทเข้ามาด้วย ใครสนใจใช้บริการลิงก์เว็บใต้คลิปเลย และอย่าลืมไปกดไลค์และกดติดตามเพจเขาด้วยนะ เพราะว่าเพจเขาเนี่ยจะมีการแจกโค้ดฟรีทุกๆ สัปดาห์เลย Yo what up สวัสดีครับผม CPU นะครับ แล้ววันนี้นะครับก็จะมาแจกสคริปต์แมป Pet Simulator 99 นะครับผม ก็ขอโทษที่ไม่ได้ลงคลิปหลายวันนะครับ บางคนอาจจะคิดว่าผมหายไปไหน ก็มีคนพิมพ์กันใน community เต็มเลยนะครับ ผมไม่ได้ไปตอบก็เพราะว่าตอนนี้ผมค่อนข้างจะหมด passion หรือขี้เกียจก็ไม่แน่ใจ แต่ก็เป็นเหตุผลเดียวกันครับ ซึ่ง มีหลายคนมาคอมเมนต์ว่าแบบสคริปต์ที่แจกไว้ล่าสุดนะครับ ซึ่งผมตอนนี้ผมไม่ได้ลงคลิปมาทั้งหมด 3-4 สัปดาห์นะ2 3นะครับ แล้วก็ 4 สัปดาห์นะครับผม ซึ่ง ผมเนี่ยไปนั่งทำสคริปต์นะครับ เหตุเกิดจากคลิปล่าสุดเนี่ยนะครับ ผมมีความคิดมา ก็คือมีคนคอมเมนต์ว่าสคริปต์ที่พี่แจกเนี่ยนะครับมันอาจจะมีอันที่ดูดสัตว์ดูดอะไรนะครับ พูดตรงๆผมไม่ได้โดน แต่ว่า เด็กในช่องผมโดนนะครับ แล้วผมก็ เอาสคริปต์เข้ามาแจก ผมไม่รู้ว่าเขาดักอะไรหรือยังไงบ้าง แต่ว่าผมแก้ปัญหาโดยการ <coughs> ทำสคริปต์เอง นะครับ ในชื่อของ Project Spectrum นะครับผม ก็รู้กันว่าค่ายนี้เป็นค่ายของผมนะครับ ที่ผมทำเองนะครับ และก็มีหลาย map มากมายนะครับ Diving Empire Beer Boat Blox Fruits และอื่นๆนะครับเริ่มถึง Toilet Tower Defense ได้นะครับผมโอเค ก็หลังจากที่ทำมานะครับ ฟังก์ชันอาจจะไม่ได้เยอะเท่ากับพวกของฟรีแต่ว่ามันไม่ต้องหา key ไม่ต้องหา key แต่ที่ผมให้อ่ะ คือความปลอดภัยครับ service แบบ ที่คุณจะได้รับจาก สคริปต์ผมคือความปลอดภัยครับ คุณจะไม่โดนดูดสัตว์แน่นอนถ้าหากคุณใช้ URL ตรงเพราะว่ามีหลายคนที่แบบมันปลอมแปลงก็คือแบบ ไปสร้าง GitHub หรืออะไรแบบนี้ แล้วก็เอาสคริปต์แบบสคริปต์ปลอมมาอะไรแบบนี้นะครับผมก็ ผมไม่รู้จะป้องกันยังไง แล้วก็ทำการแจกสคริปต์แบบของผมเลยละกัน แล้วก็ทำเองเลยนะครับผม โอเค รองรับทั้งมือถือและคอมนะครับ เดี๋ยวผม run ให้ดูเลยดีกว่านะทุกคนเนาะนะครับผม ถ้าในคอมเนี่ยนะครับ จะมีถ้าใครค้างก็ไม่ต้องตกใจนะครับ เพราะว่าแบบว่าเป็นปกติของสคริปต์ผมนะครับ สำหรับแบบนี้เท่านั้นนะครับ เห็นไหมว่าจะค้างนะครับ ให้คุณนับไปประมาณ 20 วินะครับผม หรือเห็นไหมมันจะขึ้น not responding แบบนี้นะครับ เห็นไหม อย่าไปกดนะครับ อย่าไปกดอะไรทั้งสิ้น รอมันหายค้าง เรียบร้อยครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะทุกคนเนาะ นี่นะครับสคริปต์ของผมนะครับ ก็ สิ่งที่คุณจะได้รับก็คือจากสคริปต์ของผมนะครับ ก็คือ <coughs> เป็นบัตโดไทคิด บัตโดไทคิดคืออะไรนะครับ คุณจะมีขาด้วนหัวหาย แล้วก็แอนิเมชันซอมบี้นะครับ อันนี้คือขาด้วนหนึ่งหัวหายนี่ครับ หัวหาย อันนี้ก็คือผมใส่หน้ากากนะ ก็เลยด้านหน้าไม่ได้หายไป แต่ความจริงหัวมันหายไปแล้วนะครับ แล้วก็อีกอันก็คือแอนิเมชันแบบซอมบี้แบบนี้นะครับ <coughs> ช่วงนี้ผมค่อนข้างเจ็บคอนะ ขอโทษที่มีเสียงรบกวนอะไรแบบที่ผมเจ็บคอผมก็ไอนิดนึงนะทุกคนนะขอโทษจริง นะครับผม สิ่งที่คุณจะได้รับก็ จะมีประมาณนี้ครับผมจะใช้อันโชว์นะครับ ไอพวกselect zone ก็เลือกโซนที่คุณต้องการจะไปฟาร์ม แล้วก็ทำการกด auto select zone farm นะครับ ส่วน natural อันนี้คือแบบใกล้ แบบนี้เห็นไหม อันนี้ ผมมี auto tap นะครับ เอาง่ายๆคือมันก็คือ auto tap แบบที่คุณไม่มี game pass แต่ผมเนี่ยมี game pass แทบจะครบนะครับ ในเกมนี้ก็เลยแบบว่า อันนี้ก็พอใช้งานได้เหมือนกันนะทุกคนเนาะ แนะนำไม่ใช้ไป แล้วก็อันนี้ auto unlock zone นะครับ ซึ่งตอนนี้ผมโซนในโลกเนี่ย un ไปแล้วนะครับ แต่ว่าที่ผมมารีวิวในโลกหนึ่งเพราะว่ามันจะมีฟังก์ชันหนึ่งเป็นฟังก์ชันที่ผมเนี่ยผมจะนำเสนอมากเลยนะครับ อันนี้เป็น auto rebirth นะครับผมก็ตอนนี้ผม rebirth 5แล้วต้อง rebirth ต่อที่โลก2นะครับ ประมาณนี้นะ ultimate ก็คือตรงนี้นะครับ คุณให้คุณใส่ ultimate ไปเลยนะ คุณเช่นคุณมี ultimate อะไรนะครับ ผมมี ultimate ซึนามินะครับผม เดี๋ยวผมจะไปฟาร์มโชว์ในโลกสุดท้ายแล้วกันนะทุกคนเนาะ นะครับ เส้นทางสายรุ้งนะครับ Rainbow Road นะครับ แล้วก็ อันนี้คือแนะนำให้เปิดด้วยนะครับ Infinity Pet Speed สัตว์ของคุณจะวาร์ปได้ครับแบบนี้ ก็ standard ที่คุณเห็นในซีทั่วไปเลยนะทุกคน แล้วก็ auto ultimate ให้เปิดไปด้วยนะครับ คือการมันจะทำการเปิดultimate ของเราตลอดเวลาเลยนะครับผม เวลามันชาร์จเต็มมันก็จะเปิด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 แบบนี้นะครับ แนะนำมากๆ <coughs> แล้วก็ auto farm best zone ก็จะมาฟาร์มโลกสุดท้ายที่คุณถึงนะครับ ก็ วิธีการที่คุณจะ auto play เนี่ยก็คือ auto unlock zone auto farm best zone 2อย่างนี้ แล้วก็ auto damage infinity แล้วก็เปิดอันนี้ไปนะครับ auto redeem free reward ก็คือตรงนี้นะครับผม free gift นะครับเปิดไปมันก็จะทำการ redeem ให้แบบนี้นะครับ แล้วก็ claim rank reward ก็คือจะเป็นตรงนี้นะครับ เดี๋ยวนั้นเดี๋ยวผมจะทำการ ทำ quest ให้ดูแล้วกันแล้วผมจะเปิดไปนะครับ ก็คือ quest ต้องการอะไร quest ต้องการให้ผมเนี่ยทำการ อัปเกรดไปใน tier 10โอเคนะครับ ซึ่งผมจะไปที่โลกของ Green Forest หรือเปล่า <coughs> อ๋อไม่ใช่ นะครับ ผมขออนุญาตไปทำการผสมยาก่อนนะ มันบอกให้ผมเนี่ยผสมยาให้ได้ tier 10 potion นะครับทำให้ผมเนี่ยต้องทำอย่างงี้ โอเค tier 10เหรอ tier 10อ๋อ tier 3ผมอ่านผิดนะทุกคน 10 อัน quest เสร็จนะครับคุณจะสังเกตว่าหลังจากที่คุณทำ quest เสร็จมันจะมี reward แบบนี้นะครับ ซึ่งผมเนี่ย มีฟังก์ชัน auto claim ก็คือมันจะทำการเก็บให้เรา bug ไอสัตว์ bug <laughs> ว่าอีกละ ซึ่งผมขอโทษจริงๆ ถ้าวางฟังก์ชันมันใช้ไม่ได้นะครับ ผมพูดตรงๆ ของฟรี ผมทำมาแค่ไม่กี่วัน ก็ไม่ถึง10วันนะทุกคนทำให้ผมเนี่ย ก็ไม่รู้จะแก้ bug บางอย่าง bug บางอย่างขี้เกียจแก้นะ เออนะครับ save only กับ present only ก็จะเป็นการฟาร์ม save ฟาร์ม save คืออะไร ฟาร์ม save ก็จะเป็นตู้เซฟแบบนั้นครับ ส่วน present ก็คือจะเป็นกล่องแบบนี้นะ อันนี้มันจะมีบาง quest สำหรับ quest พวกคนเริ่มเล่นนะ พวก rank เริ่มต้นนะครับ Automatic นะครับ ก็จะมี Instant Shiny Relic นะครับผมซึ่ง อันเนี้ยคือกดทีเดียวแล้วแบบได้เต็มเลยนะ อันนี้ผมโชว์ไม่ได้ผมใช้ Shiny Relic เนี่ยครบแทบจะครบแล้วในโลกนี้นะครับ เอาจริงมันครบแล้วแหละ Shiny Relic ก็คือจะเป็น มันอยู่ฝั่งไหนวะ นี่มันคืออันนี้ นะครับ ถ้าคุณยังไม่ได้เก็บมันจะเป็นแบบมีสีนะ แต่ถ้าเก็บไปแล้วมันจะกลายเป็นร่องหนแบบนี้นะครับ <coughs> Auto eat fruit bug หรือเปล่า น่าจะ bug นะครับทุกคน มันไม่กินผลไม้ให้ แต่ว่าตอนผม test เนี่ยมันกินให้งงมาก นะครับ อันนี้น่าจะเกิดจากหลายอย่างด้วยนะ ปัจจัยหลายอย่าง อันนี้เป็น auto วางธงนะครับ แล้วก็ auto หา ของขวัญนะครับ นี่เห็นไหม หากล่องที่มันซ่อนอยู่อะนะครับ อันนี้ auto open gift all gift ก็จะเป็น กล่องครับ กล่อง แบบนี้นะ เห็นไหมเนี่ย ได้ละ อะไรวะ เอา bug ไอ้เหี้ย bug อะไรอ่ะ bug เต็มไปหมดเลย นะครับ อันนี้ก็น่าจะเกิดจาก Obfuscate ด้วยนะทุกคน ผมใช้Obfuscate รัวลับนะครับ แต่ว่าไม่รู้ว่ามัน bug อะไรหรือเปล่า เนี่ยความจริงถ้าใช้ได้น่ะ มันจะทำการไปที่ตู้แบบเนี้ย แล้วก็ซื้อมาให้หมดเลย มันไม่เชิงไปอ่ะ อยู่นิ่งๆ มันซื้อให้เลยอ่ะ bug เยอะจริงๆ นี่เป็น obby นะครับ คุณจะ teleport ใช้อันนี้เป็น teleport ก็ได้นะ ที่ผมจะไป backroom อะไรแบบนี้นะครับ ก็สามารถไปได้ เห็นไหมเนี่ยมาได้ละนะครับ หรือคุณจะไปเล่น obby เช่นผมอยากจะไปเล่น obby พีระมิด obby แบบนี้นะครับ แล้วก็ teleport ไปที่พีระมิด obby แล้วไอ้เหี้ย bug อ๋อ ถูกแล้วไม่ใช่หรอ อะไรวะ นะครับ นั่นเดี๋ยวผมจะไปอันที่ jungle ดีกว่า อ่ะ คืออะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะ อ๋อ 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 ยังไม่ได้ออกจาก backroom <laughs> โอเค ผมจะไปกันที่ jungle ก่อนนะครับ <coughs> ทำการกดโต้เพย์ไปแล้วก็กดไปเรื่อยๆเลย กดยาวๆเลย เสร็จละ นะครับ จริงๆอ่ะกดครั้งเดียวก็ได้ แต่ถ้าอยากให้ไวๆ กดหลายๆรอบ ใช่ เช่นผมจะไปกันที่ hacker obby แล้วกัน teleport ไปก่อน กดไปครั้งหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ เอา ไม่ทำไม reward ไม่เด้ง เอาอะไรอ่ะ อะไรอ่ะ งง จริงๆมันควรจะได้ reward นะครับตอนเนี้ย แต่ reward ไม่เด้ง เอา อะไร อะไรอ่ะ เกมเป็นอะไรอ่ะ เกมเอ๋อนะครับ สคริปต์ผมว่าสคริปต์ผมไม่น่ามีปัญหานะครับ ส่วนพวกอื่นๆก็ ไม่รู้อ่ะนะครับ ลองใช้ดูเองเนาะทุกคนเนาะ อันนี้ก็เป็น dig site ก็ให้ไป teleport ไปที่อันนี้นะครับ เช่นเราไป teleport ไปก่อน <coughs> แบบนี้เนี่ยเรากดauto dig site น่ะ มันจะทำการมาตีตรงนี้ให้เลย แบบนี้นะครับ หรือจะกดจะเป็น aura aura คืออะไร ออร่าคือ อยู่ใกล้อันไหนก็เตียนะครับ แบบนี้ นะครับ เนี่ย แต่ถ้าเป็น auto แนะนำให้ใช้ auto ดีกว่าทุกคนนะ สะดวกกว่านะครับ มันจะขุดไปเรื่อยๆ ไปเอากล่องนะครับ นี่ ค่อนข้างสะดวกนะครับทุกคน แบบนี้เลยนะครับ จะไป advance ก็ได้แต่ advance เนี่ยมันต้องมีอันนี้ก่อนอะไอที่ขุดอะเนี่ยแบบดีๆอะ ครับประมาณนี้เนาะ ขออนุญาตกลับ home ก่อนนะครับ quest up rank เนี่ยอาจริงผมจะทำ auto quest กับ auto rank มา แต่ว่าผมคิดว่าผมจะทำเป็นเวอร์ชันแยก หรือว่าจะทำเป็น UI แยกมา หรืออะไรประมาณนี้นะครับ ก็คือเป็นการกดแล้วแบบมันจะทำการฟาร์มแบบ เหมือนกับไก่ตันเลยอะไรแบบนี้ แต่รอก่อนนะครับ ผมขอดูผลตอบรับก่อนนะครับทุกคน ผมก็คงจะไม่ทำทีเดียวเสร็จหรอกเนาะทุกคนเนาะ ถ้าไม่งั้นมันจะไม่มีอัปเดตต่อไปนะครับ auto open เองเนี่ยนะครับ ก็ให้เราเลือกก่อนนะครับ อันนี้ก็จะมี backroom ด้วยนะครับ ไออัปเดตล่าสุดนะครับ เดี๋ยวผมจะไปที่ backroom ให้ดู ไปกันก่อนนะ <coughs> สำหรับคนที่อยากรู้ว่าเซิร์ฟของคุณเนี่ยนะครับ มีกล่องคูณไหมนะ คุณจะเห็นตรงเวอร์ชันตรงนี้นะครับ กดไป ชัวร์ คุณจะได้ UI นี้มาเนี่ย ให้คุณทำการเปิด2ฟังก์ชันนี้ ให้พิมพ์ไปตามผม no clip 1 โอเค เสร็จแล้ว แล้วก็ไฟล์ speed 5 ก็ได้ จากนั้นก็บินหาเลยครับ บินหาเลยว่าแบบ <coughs> ในเซิร์ฟของคุณเนี่ย มีไอ้พวกกล่องแบบนั้นไหมนะ เพราะว่าไอ้ backroom อ่ะ ผมทำบายพาสไม่ได้นะครับ บายพาสคือการ teleport เข้าไปหานะ นี่อะไรอ่ะ คูณ3เหรอ อันนี้ nightmare ใช่ไหม อ่ะคุณเห็นอันนี้ไหมครับ Auto Fit Normal อันนี้ก็คือไม่แนะนำ not recommend ผมแปะไปเลย แต่ผมแค่อยากใส่มาเพราะว่าเผื่อบางคนอยากใช้ ทำไมที่ตกปลากูกลายเป็นแบบนั้น อันนึงนะทุกคน ผมใช้ diamond อยู่นะครับ จริงๆ อ่ะ ลองดู เอา bug แรก อันเนี้ยคือมันจะเป็นการตกปลาอัตโนมัติ แบบที่ไม่มี AI ไม่มี AI คือไม่มีการเดินให้ ไม่มีการนู่นนี่นั่นให้ แต่กับการที่มี AI นะครับ คุณสามารถเลือกได้ว่าคุณอยากไปฟาร์มอะไร เช่นผมจะไปฟาร์ม fishing ธรรมดาเนี่ยนะครับ ก็ทำได้เหมือนกัน แต่อันเนี้ยมี AI ให้ อันนี้ดีมาก แนะนำสุดๆ คุณจะเห็นว่ามันเดินเอง Anti AFK ไม่จำเป็นเลย เพราะว่ามันจะแบบเดินเองอัตโนมัติแบบนี้แล้วนะครับ ซึ่งเห็นไหม อันนี้ผมไม่ได้แตะนะ เผื่อบางคนไม่เชื่อก็จะลองให้ดูนะครับ แบบนี้ อันนี้คือผมยังไม่ได้เข้าเกม อันนี้คือเรียกว่าเป็นการ preview เฉยๆนะครับ เห็นไหม นี่คือผมไม่ได้ control นะครับ มันเป็น AI นะ Smart AI ของผมเองนะครับ ซึ่งก็แนะนำมากๆนะครับสำหรับคนที่อยากจะ AFK ตกปลานะครับผม แต่อาจจะเปลี่ยนไปลอง Advanced แบบ Fishing นะครับ Advanced Fishing วิ่งบักเหี้ยอะไรนะครับ ก็คือถ้าเราอยากจะตกปลาเนี่ย เราต้องออกมาก่อนหมายถึงว่าออกจากไอโซนอันเก่าแล้วเข้ามาอันแบบหน้าหลักแล้วก็กดไปอีกทีนะครับ แล้วก็รอไป แบบนี้นะครับผม test มาเปิด 10 ชั่วโมงนะครับ ได้ของมาแบบเป็น 999 บวกก็ไม่หลุดครับ ไม่โดนแบนด้วยนะ แต่ว่าอันตรายอย่างหนึ่งคือให้แนะนำให้ใช้ในเซิร์ฟคนน้อยหรือว่า อยากรู้ใช่ไหมครับว่าวิธีการเข้าเซิร์ฟคนน้อยทำยังไงเราก็ต้องทำการกด hop server ตรงนี้นะครับเราจะได้เข้าเซิร์ฟคนน้อยนะครับผม อีกอย่างสำหรับคนที่อยากจะตกปลาแบบยาวๆ เปิดอันนี้ไป จะช่วย reduce CPU นะครับ ผมจะให้ดูว่า reduce ยังไง เรามาลองดูกันนะครับตรงนี้ ว่า Robux ผมกินเท่าไหร่ตอนนี้ประมาณนี้นะ ดู 20% เปิดไว้หมดตุ้ม 16 execute แบบนี้นะครับ อันเนี้ยจะไวกว่าในคอมนะครับ ก็คือแบบว่า คุณเห็นค้างกว่านี้ใช่ไหม รอไป อย่าไปทำอะไร อย่าไปแตะนะทุกคน ในคอมอ่ะ20 กว่าวิใช่ไหม แต่อันเนี้ยแม่งไม่ถึง 10 วินะครับ เป็นที่อะไรที่ปัญญาอ่อนมาก คือคอมอ่ะ performance ดีกว่า แต่ในมือถืออ่ะแม่งควรจะเด้งไว้ไม่ควรจะหลุดออกจากเกม แต่แม่งเสือกไม่หลุดครับทุกคน โหลดเสร็จแล้วนะทุกคนก็นะครับ เรียบร้อยใช้งานได้ ใช้งานได้จริงไหมก็แล้วแต่พิจารณานะครับนี่นะครับ อยู่ที่มือถือด้วยนะว่าจะลื่นหรือไม่ลื่นหรือจะแหลกหรืออะไรนะครับ ยังไงก็ดูกันเอานะครับ Auto unlock zone base zone นะครับเดี๋ยวเก็บบั๊กไอสัตว์เอ้ยนะครับ กด base zone ไปไอ้เหี้ย base zone เหี้ยนี่คือ นี่เลย นี่ครับ Auto นู่นนี่นั่นนะครับ Auto Open Gift Auto ใช้งานได้นะทุกคนเนาะ เนี่ย Instant Shiny Relic นะครับ อันนี้คือ Shiny Relic ของ spawn ตรงหน้า spawn นะทุกคน มันก็จะทำการเก็บให้เราแบบนี้เลยนะครับส่วนเวอร์ชันอื่นก็ตามที่เรารีวิวไปเนาะนะครับ ไม่มีอะไรมาก สวัสดีครับทุกคน ไม่มีขีดนะครับ แล้วก็ปลอดภัย แต่ว่า โหลดช้านะครับ โหลดรันช้า ไปแล้วครับทุกคน ขอไว้ทุกคนสวัสดีครับ บ๊ายบาย